คุณหนูสามพอใจก็เป็นเกียรติของข้าแล้ว
เอ๊ะ จิ้นอ๋อง มาหรือยัง
เขา อีกเดี๋ยวก็มาแล้ว รอสักครู่รอสักครู่ เข้ามาอีกแล้ว
หัวหน้ามือปราบเจียงนี่
หัวหน้าเจียงมาแล้วเหรอ
น่าใช้นะ
รูปงามมากเลยจะว่าไหม
เป็นหน้าเป็นตาของร้านไปแล้วนะเนี่ย
หัวหน้าปรับเจียง เฮ้ย
รูปงามมากเลย
หล่อ
ปราบเจียง
ใช่ไหม
จริงๆเลย
ชมกี่ที
มาแล้ว
หัวหน้ามือปราบเจียงมาเหรอ
ก็ดีจริง หยุดมองไม่ได้
หน้าตาดี
ที่สุดในเมือง
เลย ฮะ
มาแล้วมาแล้ว รูปงาม
รูปหล่อจริงๆตรงเวลาจริงๆ ดูเขาร้อนใจสิ ปกติมาพบข้า ก็ไม่เห็นจะแต่งตัวโดดเด่นเช่นนี้
วันนี้เหยียนหนานซิงจะต้องรับรองคุณหนูสามแน่ น่าจะเป็นคนอยู่ข้างกายนาง
ไปเถอะ
ดอกฝูหลงมีสู้สาวงามแต่งหน้าวันนี้คุณหนูงดงามยิ่งนัก
คุณหนู เหรอ
เออเอ๊ะ
อะไร เอ๋ หนูตัวเท่านี้เหรอ
พูดถึงข้าเหรอที่แหมจริงเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว วันนี้ได้พบกับคุณหนูช่างเป็นโชคดีทั้งสามชาติจริงๆ
ไม่ต้องพูดแล้ว เพียงแต่น่าเสียดาย ที่ข้าแต่งงานแล้วพวกเราโชคดี
พวกนี้ให้เจ้าหมดเลย
ฮะ
ข้าสนับสนุนเจ้าเอง ร้องเพลงเต้นรำให้ดูหน่อย
เออข้าร้องเพลงเต้นรำไม่เป็น
เอาอย่างนี้ทำอะไรเป็นก็อันนั้น
ขอยืมผ้าเช็ดหน้าแม่นางได้ไหม
ใช้ผ้าเช็ดหน้าทำอะไร เอ้า
มอบดอกไม้ให้แม่นางหนึ่งดอก
เจ้าเสกมาได้อย่างไร
หวังว่าแม่นางจะใจกว้าง ยกโทษให้ข้าน้อยด้วย
เจ้ากลับไปก่อนเถอะ
ท่านหญิง ผู้บัญชาการซางมีเรื่องด่วนมาไม่ได้ ขอให้ท่านอภัยด้วย
อืม ไม่เป็นไร
เจ้ามาได้ยังไง
ครั้งก่อนกินอาหารเจ้าไปมื้อหนึ่งข้ามาคืนให้ ให้เจ้าได้ริมรสฝีมือข้า
เอ๊ะ
ฮะ
ดึกขนาดนี้แล้วข้ากินไปนานแล้ว
กินแล้วฉะนั้นก็กินมื้อดึกกัน
เดี๋ยวสิเหยียนหนานซิง
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย <laughs> เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ข้าวโพดเสร็จแล้วหอมมากเลย เป็นไงบ้าง
นี่คือทำอาหารที่เจ้าพูดถึงเหรอ
ใช่อร่อยไหม
ไม่เคยเห็นอาหารที่ไร้ทักษะเช่นนี้มาก่อน
อร่อยก็พอแล้วไม่ใช่เหรอลองชิมอันนี้
ข้าชิมอันนี้ก่อนแล้วกัน
ฉะนั้นเจ้าดื่มน้ำ <laughs> อ่ะ อันนี้ <laughs>
ไม่เลว
อร่อยก็ดีแล้ว
เหยียนหนานซิง ข้าขอสั่ง ให้เจ้าปิดหัวเสียงหลงแล้วไสหัวไปจากเมืองหลวง
ทำไมล่ะเจ้าคะข้ามาเมืองหลวงไม่ใช่เพื่อเจียงซินไปซะหน่อยข้ามีเรื่องที่ต้องทำ
ข้าไม่สนว่าเจ้าจะทำอะไร ข้าคืออ๋องหญิงเย่เจียง ต่อให้ข้าใช้อำนาจในทางมิชอบเพื่อจัดการเจ้าจะทำอะไรได้
นี่ไม่ยุติธรรม การแต่งงานข้าไม่ได้แต่งคนเดียว ทำไมลูกชายท่านถึงไม่เป็นไรจับข้ามาหาเรื่องคนเดียว
ยังจะปากแข็งอีก ทหาร ไล่ออกไป
ท่านแม่ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งที่เหอหมานหรือเรื่องที่ปิดบัง ข้าเป็นคนทำไปโดยพลการ ไม่เกี่ยวกับเหยียนหนานซิง
เจียงซินไป จะฟังข้าให้ดี การแต่งงานของเจ้าเกี่ยวข้องกับทั้งตระกูล เจ้าจะเอาแต่ใจไม่ได้ มัดไว้
ใครกล้าแตะต้องนาง บ้านเมืองมีกฎหมายบ้านมีกฎบ้าน เหยียนหนานซิงไม่ได้ทำผิดกฎหมาย แล้วก็หย่ากับข้านานแล้ว ไม่ต้องเคารพกฎของจวนเย่เจียงอ๋อง
ได้ ข้าจะให้เจ้าได้เห็น ข้ามีเป็นร้อยวิธีให้นางปิดหัวเสียงหลงไสหัวไปจากเมืองหลวง
ดึกขนาดนี้แล้วให้ไส้เอ๋อเรียกข้ามามีเรื่องอันใดเหรอ
มีคนอยากพบ
หัวหน้ามือปราบเจียง สบายดีหรือไม่
แม่ทัพหนานใช้แผนหลบใต้เงาโคมไฟเหรอ เสียแรงที่ข้าตามหาไปทั่วคิดไม่ถึงว่าท่านจะหลบอยู่ตรงหน้าข้านี่เอง ยังไงเขาก็เป็นแม่ทัพ เดินทางมาไกล นี่คือวิธีต้อนรับแขกงั้นเหรอ
เขาเป็นนักโทษหลบหนี ข้ายอมให้เขาอยู่ให้ที่ซ่อนตัวเขา ก็ถือซะว่าตอบแทนข้าทำงานนิดหน่อยจะเป็นไรไปถ้าเจ้าเป็นห่วงเขา เจ้าก็ช่วยเขาทำสิ
อืม
เช็ดให้สะอาดหน่อยนะ
นี่ไม่ใช่การดูตัวธรรมดา แต่เกี่ยวกับหน้าที่การงานและอนาคตของเจ้า หรือเจ้าไม่รู้ว่าตัวเองแทบจะเอาตัวไม่รอดถ้าไม่มีเสนาบดีเผยคุ้มครองเจ้าจะเอาตัวรอดได้ยังไง
ต่อให้ข้าอยากให้ช่วย ก็ใช่ว่าเสนาบดีเผยจะกล้าช่วย ยิ่งไปกว่านั้นเขายังต้องการเอาลูกสาวตัวเองมาเสี่ยงด้วย
เอาแต่ใจเกินไปแล้ว เจ้าอยู่ที่เหอหมานก็ทำตามใจตัวเองการแต่งงานครั้งแรกของเจ้าสับเพร่าเหลวไหลข้าก็ไม่ได้เอาเรื่อง ไม่ว่ายังไงข้าจะปกป้องบุพเพครั้งที่สองของเจ้าไม่ให้ผิดพลาดอีก เพื่อที่จะสืบคดีกุยเช่า เจ้าล่วงเกินขุนนางทั้งราชสำนักแม่เคยเตือนเจ้าเจ้าก็ไม่ฟัง อาศัยแค่กำลังของแม่ปกป้องเจ้าไม่ไหวหรอกนะ ตอนนี้มีเพียงการแต่งงานให้เสนาบดีเผยคอยคุ้มครองเจ้า
ข้าไม่อยากให้การแต่งงานของตัวเอง กลายเป็นเครื่องมือผูกมัดผลประโยชน์ การแต่งงานที่หนักอึ้งเช่นนี้ ปกป้องข้าไม่ได้สักนิด
จะปกป้องไม่ได้ยังไง
พ่อข้า เขาถูกในประเทศถูกฆ่าตาย การแต่งงานก็ปกป้องเขาไม่ได้นี่ ลูกพลั้งปากไปเอง
เมื่อไหร่เจ้าถึงจะรู้ความอย่างแท้จริงกันนะ